ครับผมก็สวัสดีนักเรียนคอร์สออนไลน์นะครับของพี่มีนนะครับเราไปถึง classroom นะครับของพี่มีนด้วยนะครับทุกคนเลยนะครับ อ่ะวันนี้เราอยู่ในช่วงของการตะลุยโจทย์นะครับข้อสอบ 2,000 ข้ออยู่นะครับตอนนี้อยู่ที่ 633 เป็นข้อสอบแนวอ่าน แนววิเคราะห์เองเพราะฉะนั้นแนวอ่านนะครับเดี๋ยวพี่จะพามาวิเคราะห์แล้วก็ดูความตอบนะครับให้เราจำ แล้วก็ฝึกจำนะครับฝึกคำศัพท์ให้ได้แม่นๆคำศัพท์นะครับ ดีที่สุดนะครับพี่ว่าเรื่องของการได้ปริ้นเอกสารตัวนี้ไปเพราะว่ารู้สึกว่าในห้องประถมนิเทศหรือว่าห้องเบื้องต้นเนี่ยพี่ก็ อัพไว้นะครับห้องประถมนิเทศแล้วก็ภาษาเกาหลีเบื้องต้นเนี่ยพี่ก็ได้อัพเอกสารนี้ไว้อ๋อไม่สิห้องประถมนิเทศเป็นไฟล์หนังสือเบื้องต้นนะ ถ้าห้องทำห้องเบื้องต้นจริงๆก็คือ พี่จะอัพไว้ให้ นะครับก็อาจจะอัพไว้ให้ทุกห้องแหละใครลงทะเบียนมาก็จะได้ดาวน์โหลดไปใช้ ก็ปริ้นออกมาเสร็จก็จะมาดูคลิปพี่ก็จะได้มาเขาเรียกว่ามาไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ย มาไฮไลท์ตามมาวงตามมาเขียนคำอ่านคำแปลแล้วไม่ต้องไปเขียนภาษาเกาหลีให้ยากวุ่นวายนะครับมาเขียนคำตอบที่ถูกต้องพอถึงเวลาเราก็ไปเปิดอ่านที่ว่าเราจะสอบจริงๆหรือว่าเปิดอ่านไปเรื่อยๆจนกว่าเขาเปิดรับสมัครสอบเงี้ยมันก็จะทำให้เราแม่นขึ้นนะฮะ เมื่อกี้นะครับพี่ก็ยังค้างอยู่ในข้อนี้นะ ข้อนี้นะครับให้นึกถึงฮวันจอน นะครับฮวันจอนก็คือการแลกเปลี่ยนนะครับการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเพราะสัญลักษณ์นี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเงินตราต่างประเทศภาษาเกาหลีว่าเวนกุกทน พา กุล นะครับคำว่าพากุลพากุยพากวาอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันจะเป็นแปลว่าแลกเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนแปลงอะไรพวกเนี้ย มันจะเป็นคำที่เปลี่ยนแต่ว่าเวนกุกทนตัวเนี้ย ก็คือเงินตราต่างประเทศนะฮะ จบนะ โอเคข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปข้อนี้มันน่าจะเป็น ถ้าพี่ดูนะน่าจะเป็นประมาณว่า โปรแกรม เดินรถอะ เหมือนโปรแกรมเดินรถเวลาติดป้ายหน้ารถอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะไปไหนไปไหนต่อป้ายหน้ารถบัสอะ ว่าสถานีนี้มันจะผ่านตรงไหนตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยรถคันนี้มันจะผ่านที่ไหนบ้างเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อันนี้มันมีอยู่นะ อันนึง นะอันนึงแต่ว่าให้เราดูวงไว้ด้วย นะครับพี่จะให้จำตัวนี้ มาตัวนี้ นะฮะทาอึม คือสถานีต่อไปเนี่ยก็คือสถานีอินชอนเพราะฉะนั้นตอบเลยนะครับอินชอน โอเคตัวนี้ก็อินชอนเหมือนกันพี่ อินชอนเหมือนกันนะครับ ก็คือตัวนี้ด้วยนะครับ เนี่ย นะครับ โอเคนะ ก็คือในเนื้อหาจริงๆมันก็คือบอกว่าอันไหนที่เกี่ยวข้องที่สุด นะครับโอเคอันนี้เกี่ยวข้องที่สุดคือสถานีต่อไปเนี่ยนั่นเป็นสถานีอินชอนแฮงนะฮะก็คืออินชอนเนี่ย นะครับ โอเค ต่อเลยดีกว่า อันนี้ คือสถานที่ เราเห็นคำนี้ไหมครับปูดงซัน ปูดงซันเนี่ยเป็นสถานที่พี่บอกว่ามันเป็นสถานที่ ทำธุรกรรมซื้อขายสังหา พวกอสังหาริมทรัพย์อะครับบ้านที่ดินเนี่ยอพาร์ตนะครับซามูชินพวกสำนักงานให้เช่าสำนักงานออฟฟิศนะครับโอภาซือโอภาซืออะไรเนี่ยนะครับมีทั้งเยอะแยะมากมายพวกขายที่ขายดินถมที่อะไรพวกนี้ก็อยู่ในนี้หมดเลยแต่ว่าเราเห็นรูปนี้นะครับข้อนี้ให้อันดับแรกให้คิดถึง ชิป ที่แปลว่าบ้าน นะครับนี่ 팔 집 나이 집ตัวเนี้ยก็คือบ้านนะครับขายบ้านตั้ง นะครับ ตั้งก็คือ เดี๋ยวเริ่มซาโก ซาโกนะครับ ซาโกเนี่ย เอาใหม่ คำนี้นะฮะ มันมีซาโก ขายพายซื้อบ้าน ดิน แล้วก็โซแกพวกอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกเนี้ยอยู่ในนี้หมดเลยนะครับอยู่ในส่วนนี้แต่ถ้าเห็นรูปนี้ให้นึกถึงคำว่าชิปไปก่อนนะฮะจะได้จำได้แม่นๆ เพราะฉะนั้นวงไว้แค่ชิป กับซาโกอะไรเงี้ย โอเค ข้อต่อมาครับข้อต่อมา อันนี้มาดูเลยนะครับ ว่าเป็นป้ายอะไร อันนี้น่าจะประมาณ เป็นป้ายอะไรเอ่ย ชาดงชา รถยนต์ นะครับ เป็นป้ายเขาเรียกว่าป้ายค่าบริการหรือว่าป้ายทำ ค่าบริการค่าทำการ หรือเปล่าค่าบริการค่าทำการ ที่ น่าจะเป็นคาแคร์ ประมาณว่าคาแคร์ป่ะ นะครับเขาจะบอกเรื่องของราคาด้วยนะครับราคานี้ นะครับ แล้วก็เปิดเวลานี้ นะครับ แต่ดูแล้วนะครับเรื่องของเวลาเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็น ไม่เป็นไร นะครับมันเป็นป้ายเหมือนกับค่าบริการหรือป้ายสมัครงานอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับเพราะว่ามันจะบอกเวลาเปิดเวลาปิดอะนะครับเวลาเปิดธรรมดาซูกันเนี่ยก็คือเวลาปกติ นะครับยากันก็คือนอกเหนือจากเวลาหรือว่ายากันเวลานอกเหนือจากเวลากลางคืนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อันนี้ซูยาก็คือวันหยุดสุดสัปดาห์หรืออะไรเงี้ยซูหกอินเปิด6วันนะครับคึมมูอะไรหยุดวันไหนฮูอินโยอินปิดวันอาทิตย์อย่างเงี้ย นะครับมันก็คือจะบอกประมาณนี้ ที่พี่บอก นะครับแต่ที่เขาถามเนี่ยนะครับที่เขาถามนะครับมีคำว่าทารุณนะ ทารุณทารุณ ดูว่ามันจะเกี่ยวข้องกันยังไงนะฮะ ข้อนี้เห็นมันจะยากแบบนี้นะครับพี่ว่ามันน่าจะง่ายๆนะที่เกี่ยวข้อง ทารุณ ในยงกว่า อันนี้ที่เขาถามนะครับเห็นราคานี้ จำไว้เลยนะ20มันวอนเนี่ยวงให้หมด นะครับ 1,800 ถึง 2,000 มันวอนเนี่ยนะฮะก็ตอบตามนั้นเลย อันนี้สาขาข้างน้ำอะไรอย่างเงี้ยเวลาทำการราคาเวลาทำการแล้วก็ มีใครที่ดูแลผู้รับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็คงจะบอกประมาณนี้มีเบอร์โทรคล้ายๆเหมือนกับนามบัตรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันรายละเอียดคล้ายๆติดบนหน้าร้านอ่ะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ทุกคนเข้าใจนะ โอเค แต่ก็จำไว้แค่นี้แหละนะฮะมี2ข้อแค่นั้นเอง2จุดที่ต้องจำ ถ้าเราจะเขียนไว้โน้ตให้เข้าใจว่า ร้านราคา ค่าล้างรถ 18,000 ถึง 20,000 วอนแค่นั้นแหละมันจะได้เชื่อมกันระหว่างโจทย์กับคำตอบรูปภาพกับคำตอบนะครับ ต่อเนื่องกันอีกสักข้อได้ไหม น่าจะได้นะอีกสักข้อละ2ข้อ ตัวนี้ก็คือชิกตังนะครับเป็นเมนูอาหารแล้วก็ราคา พีซันก็คืออันไหนแพงที่สุด ในนี้แพงที่สุดอะไรเอ่ย 5,000 นะฮะพีบิมบับนะครับข้อนี้แล้วก็ตอบเลยพีบิมบับ นะครับส่วนอันนี้อันไหนซัน นะครับร้านกาแฟ coffee shop นะครับอันไหนซันที่สุดคือถูกที่สุด ตอบเลยครับ อันนี้นะคนละนะครับ ตอบเลยครับคนละ เท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นเมนูนะครับ เมนูแล้วก็ป้ายราคาที่แบบติดไว้ในร้านอ่ะ อยากกินอะไรก็สั่ง หรืออาจบางครั้งอาจจะบริการตัวเองไปหยิบเอาในตู้อะไรอย่างเงี้ย นะครับ อีกข้อหนึ่งแล้วกันเนาะ น่าจะทันอยู่ อันนี้เซทักโซนะครับก็คือร้านซักรีด นะครับเซทักโซร้านซักรีด ทันไหมเอ่ย วัน 9เดือน 9วันที่ 22 เดือน 9ที่ 23 เดือน 9ที่ 27นะครับ 9 26เนี่ย อันนี้บุตรทอก็คือถึงนะครับ วันที่ 23 กับถึงวันที่ 26เนี่ยก็คือ พักผ่อนจุดพักผ่อน นะครับ เดี๋ยวไว้ต่อแล้วกันนะครับคลิปหน้าดีกว่าไม่ทันแน่นอน